ละครเวทีลำซิ่งซิงเกอร์ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตกับการแสดงละครเวทีของนักแสดงหลายคนครับและยังถือเป็นครั้งแรกของผู้ชมที่ได้ร่วมเซอร์ไพรส์ไปกับการแสดงทั้งร้องเต้น แล้วก็โชว์ลูกคอแบบหมอลำซึ่งจะแซ่บและครบรสขนาดไหนเราไปฟังจากปากของผู้ที่ได้ชมกันเลยครับ
มีแววแก้วอีสาน
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งนกกระจิบทุกคนนะคะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ลูกสาวพี่ก็คือนักร้องมีแววแก้วอีสานนักร้องหมอลำซิ่งไม่ใช่สาวเมืองกรุงอยู่ออฟฟิศ
ไม่จริงอีโกหก อีแววมันไม่มีทางทำแบบนั้น
จะทำยังไงดีอะถ้าเกิดว่าแม่รู้ขึ้นมาต้องตายแน่เลยถ้าแม่จำได้ต้องตายจริงๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆ
เฮ้ยแววตาแววตา แววตานะคุณหรือเปล่าอะ
แววตาแววตาที่ไหนสิคะคุณประหลัดยังหนุ่มยังแน่นแหมไม่น่าจะจำคนผิดนี่มันมีแววแก้วอีสานนะคะ
แววตา แต่ผมจำเสียงคุณได้นะครับ
แววตาที่ไหนหัวยางแรง
ทำไมน้อยหน่าถึงจะจำรุ่นพี่ที่เป็นทั้งดรัมเมเยอร์เชียร์ลีดเดอร์ถือผ่านนำร้องเพลงชาตินำสวดปาเจลาทุกปีไม่ได้ศัตรูหมายเลขหนึ่งที่แม่สั่งให้น้อยหน่าโค่นประวัติศาสตร์หน้านี้
ให้ได้
ถามว่าได้ยินไหมว่ามีแววกับแววตาอาจเป็นคนเดียวกันได้ยิน แต่ถามว่ากูแคร์ไหม ตอบว่าไม่
We don't care.
สนุกมากค่ะขำจนแบบว่า <laughs> เมื่อยหน้าเลยตอนนี้
ขำค้างอ่ะขำค้างนึกตอนนี้ยังจะขำออกมาได้ <laughs> คือมันแบบมันตลกมากอะไรเงี้ย
คาดคิดไว้แนวหนึ่งแต่ปรากฏว่าเขาทำเกินคาดกว่าที่เราคิดเป็นเรื่องแรกในรอบหลายปีที่เราหัวเราะแบบกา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 ออกมา
หัวเราะกากากเต็มที่แล้วผมก็หันไปมองคนข้างๆผมเขาหัวเราะหรือเปล่า เขาก็หัวเราะกันทั้งโรง
ทุกนาทีอะฮะมันจะมีเสียงหัวเราะทุกนาทีมันจะมีแบบว่า อะไรที่โอปออะไรที่เต๋อ ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มันมีจังหวะที่แบบว่าแม่นยำว่าจังหวะนี้ขำแล้วก็ขำจริงๆทุกจังหวะเลย
คุณนิน่าครับรบกวนคุณนิน่าไปวิ่งไล่จับแย้จับกิ้งก่าอะไรก่อนได้ไหมครับคือตอนนี้ผมมีเรื่องต้องคิดนะครับ
อ้าง น้อยหน่าเรียนสุขศึกษามาน้อยหน่าเข้าใจดีว่าการอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ตลอดเวลามันทำให้พี่ประหลัดหักห้ามอารมณ์ทางเพศไม่ได้
ต่อไปมีแวว
โอ๊ย อากาศร้อนจังกระเพาะปลาที่กินในงานก็เผ็ดซี้ดเลย
ไม่หักไม่หัก หักไม่ลง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอากาศร้อนจังเศษเท่ากระดูกก็ปลิวติดเต็มผมไปหมดเลยอ่ะโอ้ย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 
เราไม่เคยเห็นบุคลิกแบบนี้ในนักแสดงเหล่านี้บนเวที ผมว่าเป็น cast ที่ลงตัวแล้วมันสนุก
ตัวละครทุกตัวมันเท่ากันแล้วมีเสน่ห์หมดเลยอะค่ะ คือแต่ละตัวออกมาหนูรู้สึกว่าแบบมันมีสีสันมากและอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นพี่โอปอออกมาก็จะแบบ ประกายความสุขก็จะเกิดขึ้น พี่แพนเค้กออกมาประกายความสวยความน่ารักก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตค่ะ เจ๊นี่ เอาเถอะนาวัยหนุ่มสาวอย่างเราๆเนี่ยนะ มีแรงโกยได้ก็โกยเข้าไป อาเจมส์จะทุ่งนกอะไรก็ว่ามา
ทุ่งนกกระจิบ
ทุ่งนกกระจิบ <gasps> ทุ่งนกกระจิบ เจ๊ทุ่งนกกระจิบไม่ได้นะบ้านเกิดฉัน
ชอบพี่แพนเค้กเรื่องนี้นึกว่าเขาแสดงได้แบบหนึ่ง แบบเดียวแล้วพอเราเห็นเขาทำอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาเล่นได้หลายบทบาทมาก ตลกก็ได้
เล่นโกโก้เล่นแบบตลกตลกก็ได้ น่ารักมาก
เวลาเขาเล่นเขาก็มั่นใจแล้วมันไม่เด๋ออะค่ะแล้วมันก็เล่นแบบเป็นธรรมชาติอะไรของเขาแล้วมันมีอะไรที่แบบชวนดูอะว่าเขานึกว่าเขาเหมาะมากเลยอะ
พี่ทึ่งแพนเค้กมากนะคะทึ่งมากจริงๆเล่นได้ไม่ขัดเขินไม่เหมือนกับเพิ่งเริ่มเล่นเรื่องแรกเลยแล้วก็สมศักดิ์ศรีเป็นนางเอกใหญ่จริงๆค่ะน้อง
กำไลทอง 18K สลักชื่อแบบพิเศษแววตา ใส่เลย
ค่ะนางลวงโลก ไหนฉันขออ่านตอนล่าสุดของนิยายสาวออฟฟิศที่แกแต่งมาหลอกแม่กันดิสิ
เจ๊
ลาก่อนเพื่อนเกลือ
เจอกันวันนกกระจิบแตกรัง จิบจิบ
เวลาที่เต๋อเล่นภาพยนตร์หรือเล่นอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนที่มีจังหวะดีมีจังหวะตลกที่ดี
ทุกความตลกหรือว่า กับทุก acting ของเขามันเป็นธรรมชาติมากเลย
ต้องบอกว่าก็เป็นคนที่เล่นสุดตัว
มันก็จะมีความแบบเปล่งประกายความซื่ออะไรอย่างเงี้ยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เต๋อเป็นคนเหมาะกับบทอะไรแบบเนี้ยเป็นคนตลกหน้าตายตลกที่ไม่พยายามก็ตลกได้อะไรเงี้ยอ๋องเลยรู้สึกว่ามันสุดยอด
จริงๆแล้วผมดีใจนะครับ ที่คุณเป็นนักร้องอ่ะ เพราะอย่างน้อย คุณก็ได้ทำสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณเป็นอ่ะ
ประโยคดีๆแบบนี้นะคิงมันจะกลายเป็นตำนานเลย ถ้าไม่ใช่ท่าเนี่ย
มันเป็นเคมีที่ลงกันได้อย่างน่าประหลาดใจเหมือนกันอะไรเงี้ยคนหนึ่งศาสตร์ภาพยนตร์อีกคนหนึ่งศาสตร์ ละครทีวีพอมันมารวมกันในละครเวทีแล้วอะพอส่วนผสมมันได้อะครับทุกฉากมันเลยกลมกล่อมและตลกในแบบของมันอะไรเงี้ยมันเลยเป็นฉากที่ค่อนข้างประทับใจตลอดทั้งเรื่อง
อย่างเช่นฉากตอนที่ เต๋อ เขากำลังจะบอกแพนเค้กว่า รู้ไหมว่าเขารักอ่ะแล้วเขาก็เต้นกันอ่ะคือมันน่ารัก
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
ที่ไม่เล่น
รู้ไหมว่าใใครที่คอยห่วง
จับท่าเต้นไม่ได้แล้ว
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
เขาหลงรักเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่จริงมันคงไม่จริงมันคงไม่มีอ่ะ
ซึ่งในความสามารถน้องแพนมากว่าทั้งร้องทั้งเต้นพลังงานแบบมหาศาลมากๆเลย
คือคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าเขาจะแบบเต้นอะไรฮาๆได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยเขาสอบผ่านนะ
การร้องหมอลำเป็นหมอลำซิ่งเนี่ยมันไม่ได้ร้องง่ายๆ แต่น้องแพนเค้กทำได้ มีกลิ่นอายของความเป็นหมอลำและลูกทุ่งได้ ขอเต็มร้อยเลยให้เต็มร้อยเลยค่ะ
โปรดฟังคนดี รักที่สุด ไม่เคยหยุดรักในสามวัย แต่ฝันคือเพลงที่ดังในใจ มันร้องให้ก้าวไป ต้องได้พบวันสดใส
ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหมอะอะอะหากเป็นใจจะเดินแล้วกลัวกัน
แตกทุกวัน
พี่ประหลาดอ่ะน้อยหนาบอกแล้วว่าให้ใช้ยางที่มีคุณภาพกว่านี้
ก็ได้ครับคุณน้อยหนาครั้งหน้าผมจะลองใช้ยางรถ10 ล้อดูนะครับ
ตัวน้อยหนาก็จะค่อนข้างเป็นคนแบบปัญญาอ่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วพี่โอปอลแสดงให้เรารู้สึกว่าเขาปัญญาอ่อนตลอดทั้งเรื่องนะครับ
โอ้หัวเราะโอปอมากแบบหัวเราะเหมือนบ้าเลยอะโอปอเป็นคนที่เล่นจังหวะคมชัด
ชอบเวลาพี่โอปอเล่นเราไม่ห่วงสวยไม่ห่วงอะไรเลย คือมันตลกมากแล้วมันแบบไม่เยอะไม่น้อยดูพอดีพอดีใน character ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ธุระของแฟนก็เหมือนธุระของแฟนไง
แฟน ชนะ
คือละครเรื่องนี้เนี่ยมันมีปมเยอะมากทุกตัวละครนี่จะมีเรื่องราวของเขา
ซึ่งเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมเขาคิด character น้อยหนาให้เป็นนางร้ายโลกสวย แล้วเราจะรู้ด้วยว่าทำไมน้อยหนาถึงได้กลายมาเป็นน้อยหนาในปัจจุบัน เพราะ before ของน้อยหนาอย่างที่บอกอะมันแรง
พยายามเนอะ ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยป่ะ
ตอนนั่งชิงช้าอะไรเงี้ย ตอนเขารวบกระโปรงอะไรเงี้ย อันนั้นจังหวะนั้นอะดีมากแล้วชอบมากเป็นภาพจำเลยอะไรเงี้ยเราก็นั่งคิดอยู่ว่าเออว่ะเขาก็เล่นได้เนาะก็กล้าทำถึงขนาดนี้เนาะ
เป็นผู้หญิงที่มีความโดดเด่นเป็นเฉพาะตัวแล้วก็มีความมั่นใจมีเขาแค่คนเดียวอะค่ะคนอื่นแทนเขาไม่ได้
อากงอากูอะไรพี่พูดอะไรก็ไม่รู้น้อยหนาฟังละมวนท้องไปหมด
คริสติน่า
เดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่ไปเดี๋ยวก็ผลุบไม่ผลุบก็โผล่ถ้าไม่โผล่ก็ต้องผลุบ
นี่ ลูกฉันมาเป็นสาวออฟฟิศที่กรุงเทพ มันจะเป็นนักร้องนักเร้องอะไรกันวะ มึงดิประสาท
เนี่ยแหละนะกรรมมันตามสนอง
อีกน้อย
เราไม่เคยเห็นพี่ตู่เล่นละครหรือแม้กระทั่งอยู่ในหน้าจอมานานมาก
พี่ตู่จะไม่กล้าเล่นละครเวทีพี่ตู่บอกฉันเล่นไม่ได้ฉันจำบทไม่ได้ฉันนู่นไม่ได้ฉันนี่ไม่ได้แต่มาดูคราวนี้แล้วตกใจมากว่าเล่นก็ได้จำบทก็ได้แถมพูดจาหยาบคายก็ได้อีก
มันขัดกับตัวแกนะแต่ก็แกก็ทำได้นะว่าเอ้ย ไม่ชอบนะอย่าร้อง เอ๊ะมันตัวตนแกชอบร้องแล้วแกทำงี้ได้ยังไง
เธออาจจะคิด คงเข้าใจ ผิด ฉันทุ่มชีวิต เพื่อฝัน
พอแต่พี่ฉันไม่อยากฟังแล้วพี่พอแต่พี่
จากลาเธอไป ด้วยใจมุ่งมั่น ให้เป็นดังหวัง คลายไม่มีเหลือเยื่อใย
มาช็อกตรงที่แบบพี่ตู่ทำร้องไห้เฉยเลยอ่ะแบบมันพลิกเลยอ่ะเพราะเราสนุกสนุกมาตลอดใช่ไหมมีมุกมีนู่นนี่อยู่ๆก็แบบเฮ้ยหักมุมอย่างนี้เลยอ่ะแล้วหักมุมแบบว่า ไม่รออ่ะแบบร้องเลยอ่ะ
มันเหมือนมันขัด feel จนเราแบบว่า ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าเราจะสามารถแบบอินกับฉากซึ้งๆในละครตลกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แวว คิดถึงแววนะ แวว คิดถึงผมบ้างไหม
คุณแม่รู้หรือยังคุณครูให้แน่น่ะยืนนิ่งๆท่านี้ เป็นวันๆเลย
บทที่หนูได้รับคือ
ครูบอกว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่าผีเสื้อค่ะ
แล้วแม่ผีเสื้อนี่อาศัยอยู่ที่
มหาสมุทร
นอกจากบทบาทการแสดงของนักแสดงหลักที่สามารถมัดใจคนดูได้อย่างอยู่หมัดแล้วยังมีนักแสดงสมทบอีกหลายท่านครับที่สามารถเรียกเสียงฮาจนได้ใจคนดูไปไม่น้อยเช่นกัน ซึ่งเรากลับมาติดตามต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอิ่มสะดวกที่ 7-Eleven S สุดขั้วในแบบคุณ
มา production ที่เป็นฉากนะเพราะว่าใช้ลักษณะของความเป็นบ้านทุ่งเป็นไทยเส้นสายของการจักสานกันอะไรเงี้ยทำได้อย่างสวยงามแล้วก็มีความลื่นไหล
ภาพทรงจำที่มันหายไปเป็น10 ปีเนี่ย เฮ้ยมันปั๊บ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 เข้ามาในสมองเราซึ่งเราเนี่ยเคยใช้ชีวิตแบบนี้กินนอนในรถทัวร์ได้เห็นบนเวทีเยี่ยมมาก